สวัสดีครับวันนี้ผมเช่นเคยผมกับผมเอง CGame GamerTV นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Minecraft Pixelmon Generation ที่ แปด นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาอยู่กับ Biome Mushroom Island นะครับ คือผมก็ได้ทำการแบบ อยู่ที่นี่มานานแล้วแหละ แล้วก็ทำการตีมอนฟาร์มเก็บ เก็บ zygarde Cell ตอนนี้ได้ แปดสิบห้า นะครับทุกคน เก็บ zygarde Cell แล้วก็ฟาร์มโปเกมอนตีโปเกมอนนี่แหละครับ ที่ผมไม่ได้อัดเพราะว่าผม ยังเหลือ อี พี หก กับ อี พี เจ็ด นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ อี พี ที่แปดนะครับ ก็คือ อี พี หก กับ อี พี เจ็ด อะครับทุกคน มันผมยังไม่ได้ลงเลย เพราะผมยังไม่ได้ตัดต่อ ผมกลัวว่าถ้าถ้าดองคลิปเดี๋ยวมันจะนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ลง อี พี ที่เจ็ดไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการตีกันดีกว่า ตอนนี้ อันนี้ ตัว แป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตแป๊บนึง ผมขอดูก่อนว่ามันแพ้ทาง แพ้ทางอะไร มันเป็น หินและความมืดนะครับ หินและความมืดก็จะแพ้ธาตุ อืม แพ้ธาตุ fighting คูณสองนะครับ หินหินหินแล้วเอ้ยคูณสี่เลยแหละ หินและความมืด แต่แพ้ธาตุ เอ่อ ธาตุพืชคูณสองเองครับ แพ้ธาตุพืชคูณสองนะ เดี๋ยวเราจัดการด้วย ธาตุนี้ อืม ธาตุพืชเหรอ ไม่มีมั้ง จำได้ว่าไม่มีธาตุพืชนี่ เอาเป็น ไปรุนแล้วแล้วกันครับ เอาท่า ท่าหลับไปก่อน ท่าหลับไปก่อน มูนบีม ไม่เข้าเลย ชิบหายครับทุกคน เอาท่า ไม่ได้ไม่ได้ เป็นไงไฟติ้ง ไม่ได้จริงๆครับทุกคน ไม่ได้จริงๆ พอเป็นท่า เฮ้ยทำไมเราไม่ชุบโปเกมอนวะ ชุบมาชุบดิ ชุบดิ ชุบชุบกาวมา เออพี่ก็ชุบมา ชุบชุบ ชุบ ชุบรูมา โอเค ใส่ท่า toxic ปะ นี่ไง ก็มาสิ เหลือตัวเดียวพี่ก็สู้เหลือตัวเดียวพี่ก็สู้ เรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็ไม่ได้หินเมกาไอเลย เดี๋ยวเราไปนอนก่อนฮะ ลูคาริโอเดี๋ยวพี่กลับมาน้องชาย ขอนอนเลย มามาหาลูคาริโอกัน เป็นโทเทมลูคาริโอนะครับตัวนี้ ลูคาริโอ ทำไมชอบมาท้าสู้จัง เอาเป็น ไป Toxic ไม่เข้า Toxic ทาหลับไป เอาเป็นเซราบอล โอ้ไม่เข้าเลย บอกได้คำเดียวว่าไม่เข้า บ้าบอ ว่าไฟฟ้า ไม่ตายจริงๆเหรอเนี่ย นะผมขอดูก่อนว่าลูคาริโอแพ้ธาตุอะไร ลูคาริโอ ก็ดูนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง รู้สึกว่าลูคาริโอจะแพ้ มันเป็นธาตุ fighting เออครับ เป็นธาตุ fighting เหล็ก fighting เหล็ก fighting กับเหล็ก แพ้ธาตุไฟ แพ้ธาตุไฟ แพ้ธาตุบินนะ แต่ไม่มีเลย โอ้โหไม่เข้าเลย ธาตุบินรู้สึกจะอยู่กับตัวนี้ปะ ไม่อยู่ฮะ นี่ไง ขอให้ตีก่อน โอ้โหนี่ขนาดติด โหแล้ว ไม่ติดเบอร์ว่ะ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ไก่ไฟเราเอาเรื่องแล้วเนี่ย โอ้ ต้องใช้มาต้องใช้ ถ่วงเวลาไว้ โอเค Thunderbolt เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ย โอ้ สุดยอด เมื่อกี้เราเห็น zygarde Cell ใช่ไหม เรายังไม่พลาด ยังไม่พลาด ป๊าบ ตอนนี้แปดสิบเจ็ดแล้วเหลืออีกสิบสามเซลล์เท่านั้น เหลืออีกสิบสามเซลล์เท่านั้นนะครับทุกคน เราก็จะได้ zygarde แบบ ร่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราทำการคราฟเครื่อง zygarde กันดีกว่า อืม ตอนนี้เรายังนอนไม่ได้นะ แต่ถ้าอยากนอนได้ก็ต้อง อืม อืม หิวให้ทุกตัว เกิดมาใหม่ อืม ผมผมยังไม่อัปเดตอะไรให้ทุกคนดูเลยนะ เดี๋ยวผมอัปเดตให้นะ คือตอนนี้ แป๊บนึง คือตอนนี้ครับ อาจจะมีของอะไรมาใหม่นะ ตอนนี้ zygarde Cell เลยสิบตัวนะครับ สิบตัว แล้วก็ดูกระเป๋าอะ ก็คือโปเกมอนที่ผมได้ฆ่าไปนะ คือลิซาดอน ลิซาดอนเอ็กซ์นี่ผมผมเห็นมันเกิดแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ปั๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่คือรูปลิซาดอนที่ผมเห็นมันเกิด ส่วนไอตัวพรพวกนี้นี่มันผมไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ แต่มันก็เกิด แล้วก็ อาจจะมีเนี่ย ที เอ็ม เพิ่มมานิดหน่อย แล้วก็แบบ อ่าเป็นแคนดี้ไม่น่าเพิ่ม แล้วก็อันเนี้ย ไอพวกอลูมิเนียมเนี่ยก็เอาไปตีมา แล้วก็ ของก็มีประมาณนี้ฮะ เห็นไหม เพิ่มมานี่มั้ง ประมาณนี้มั้ง มัน drop นะ แล้วก็ อะไรนะเดี๋ยวผมเอา เก็บก่อน แล้วก็ อืม อืม จี เอ็ม อยู่ไหนเนี่ย โอเค ใส่ไว้ เฮ้ย เรามาใส่ไก่เข้าไปก่อน เพิ่ม ไม่สูงไปเพิ่มพลังโจมตีธาตุ เอ่อต่อสู้นะถ้าจำไม่ผิด อ่ะ ยังไงดี เดินไปจากที่นี่แล้วไหม เราก็ไปกันดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง แล้วเจอกันใหม่แล้วก็ เดี๋ยวทางทิศเหนือ อืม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 อย่าแม่น้ำอะ เจอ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 เกาะ อ้าวเจอ jungle อีกแล้ว เจอบ่อยเกิน ก็จะสอนหน้าฮะ เฮ้ยนี่ไง โอ้โห พีระมิด ให้เกิดขนาดนี้ แล้วก็มีโปเกมอนที่ผมจับได้ด้วยนะฮะ นี่ก็มีตัวนี้ มีตัวนี้ มีตัวนี้ ที่เกิดในไบโอมนั่นแหละมีตัวนี้ แล้วก็มีนี่ แล้วก็มีนี่ เดี๋ยวผมจะเอาแต่ละตัวเช็ค ไอ วี ให้ทุกคนดูนะฮะ เราไปจับมาเนี่ย ปึ๊บ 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 ก็ตัวนี้มั้ง นั่นนี่ เดี๋ยวเช็ค ไอ วี กัน นี่ครับโปเกมอนที่ผมจับมาได้บอล ครับ ไอ เอส หนึ่ง ตัวนี้ดีครับ ดีเลย เกิน เอช พี ยี่สิบสี่ Attack สามหนึ่ง สามสิบเอ็ดนะ Attack สามสิบเอ็ด แล้วก็เป็น อืม Defense ไอ วี ยี่สิบสี่ Special Attack ยี่สิบ เล่นเล่นเกือบเกือบทุกสายเลยนะ ผมว่าตัวนี้ตัวนี้ดีตัวนี้ดี นี่โอ้โหเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าเป็นโปเกมอนเจนแปดนะ นี่ ใช่ปะเจนแปดปะเจนแปดหรือเจนเจ็ดวะโอ้โหขอดูผมก็จำไม่ได้นะ ผมเห็นมันหน้าตาประหลาดประหลาดดี ใช่ฮะใช่ฮะโปเกมอนเจนแปดฮะโปเกมอน ของเจนนี้เลยแล้วก็ ตัวนี้ฮะ นี่น่ารักไหมทุกคน โอ้โหน่ารัก น่ารัก น่ารักน่ารักที่สุดละ น่ารักมากครับทุกคน แล้วก็น่าจะเป็นเจนแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดผมขอดูก่อน ใช่ไหมเจนแปดใช่ไหม น่าจะเป็นเจนแปด ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเจนแปดเดี๋ยวอืมใช่ไหม อืม อ๊บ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  ไม่ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่เจนแปดครับทุกคน น่าจะเป็นเจนที่ อืม อืม มันไม่มีบอกอะครับว่ามันเป็นตัวมอน หนึ่งอะ อืม ในในเจนแปดมันไม่มีมันไม่มีระบุครับว่ามันเป็นโปเกมอนเจนแปดนะ เพราะผมก็หามันไม่เจอเหมือนกัน ประมาณเจนเจ็ดเจนแปดเนี่ยครับ มันไม่มีชื่ออะ เรามาดู ไอ วี เอส กัน ปุ๊บ เอช พี ถือว่าเยอะครับเกือบเกือบเต็ม Attack ยี่สิบสอง เกินครึ่ง Special Defense เกือบเต็ม อีกหนึ่งเอง แล้ว Special Attack ยี่สิบห้า Special Defense ยี่สิบแปด ถือว่าดีครับ แต่ Speed น้อยไปหน่อย อ่ะเราลืมเราลืมดูนิสัย ตัวนี้เป็นนิสัย Special Attack แล้วก็ตัวนี้เป็นนิสัย ธรรมดาครับ ไม่บวกไม่ลบ ตัวนี้กัน นี่ อ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจนที่ เออเจน เจน ตัวมันเจน อ่า ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง อืม ผมก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเลยครับ แป๊บหนึ่ง อืม อืม รู้สึกว่าจะตัวมันเจนเจ็ดเจนแปดเนี่ยครับ ผมก็หา ผมก็หาไม่เจอครับ หาหาไม่เจอจริงๆนะ มันประมาณเจน มันประมาณเจนเจ็ดเจนแปดครับ ใช่ไหมหรือเจนหกนี่แหละ ใช่ไหม มันมีไข่อะไรนะ ห่อไข่อยู่ด้วย อ๋อ เจนหกครับ เจนหก เป็นตัวมันเจนหกนะ มาดู ไอ วี เอส กัน ปุ๊บ ไอ วี เอส ต่ำมากครับ นิสัยตรงไหม นิสัยบวกสปีด ได้เยอะ แล้วก็เอาตัวนี้เก็บเลย แล้วก็เอาตัวนี้มา ตัวนี้มา แล้วก็ตัวนี้มา อ่ะประมาณนี้ มาดู ไอ วี เอส ตัวที่หนึ่งเลย เป็นสี่สามครับ ไอ วี เอส กระจอกอ่อนมากครับ ตัวที่สอง ถือว่ากลางๆครับ กลางๆเลย ดูนิสัยครับ นิสัยไม่บวกไม่ลบครับ นิสัยไม่บวกไม่ลบเหมือนกันครับ วันนี้นิสัย special นิสัยเป็นเกนทัลครับบวก special ลบ defense ลบ defense ธรรมดาบวก special เฮ้ยบวก special defense อ่ะ ดู ไอ วี เอส กัน ไอ วี เอส ตัวนี้ถือว่า ไม่ค่อยดี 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 อ่ะมาดูตัวที่สี่นะทุกคน ปุ๊บ ไม่ดีเลยฮะ Special Special Defense ตัวนี้ ไม่ดีเลยฮะ ไม่ดี แล้วก็ตัวนี้ฮะ นี่ คอร์วิเซอร์ฮะ คือโปเกมอนน้ำ กุ้งน้ำนั่นเอง อืม แต่มันลบแต่มันลบ Special Attack อะนิสัยไม่ค่อยตรงอะ แต่เรามาดู ไอ วี เอส กัน ห้าสิบเลยเหรอ speed ดี speed ดีมาก speed ดี Special Defense สิบเจ็ด Special Attack ยี่สิบหก แต่แต่เสียดายมันลบมันลบ Special Attack ไม่ดี ใช่ไหมนิสัย friendly ใช่ไหมใช่เลย ถ้ามันไม่ถ้ามันเป็นนิสัยถ้าเป็นแบบ นิสัยที่แบบบวก speed แต่ลบอย่างอื่นเนี่ยผมว่าตัวนี้ตัวนี้คือแบบดีมากต่อไปตัวนี้ฮะ นี่ ตัวนี้เป็นโปเกมอน gen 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 เจ็ดนะ เป็นโปเกมอนจาก gen เจ็ดนั่นเอง นะครับ นี่โปเกมอนจาก gen เจ็ดนะครับ แล้วก็ดูนิสัย นิสัยบวก Special Attack นะฮะนิสัยเป็น Rush นะฮะ บวก Special Attack ลบ Special Defense มาดู ไอ วี เอส กัน ปึ๊บ โอ้ ไอ วี เอส ไม่ตรงกับสายนะ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ก็เปลี่ยนจากบิกาจูเป็นตัวอื่นนะทุกคน ผมว่า ผมจำได้ว่ามีตัวนึงที่แบบดีดีดีแล้วเก่งตัวนี้ปะ ใช่ปะ ไอ วี เอส สอง ตัวเนี้ยถือว่าดีไม่ดีมาก แต่นิสัยเป็น ก็ดีนะ ดีเลย ถือว่าดี ตอบโจทย์ ตัวเนี้ย ล็อกกันนอน ตอนนี้ zygarde cell ของเราอีกเราเหลืออีกสิบอันฮะเดี๋ยวเราครับเครื่องทำ zygarde ก่อนไม่รู้ว่าของเราครบหรือเปล่า ครับอย่างแรกนะครับมันต้องใช้เป็น อันนี้ อย่างแรกเราต้องคราฟอันนี้มาก่อน ใช้ redstone กับอลูมิเนียมผมว่าอลูมิเนียมน่าใช้เยอะมากเลยถ้าผมไม่ผิด ออกมาก่อน redstone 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 มีเจ็ดเองอะ พอไหม แล้วก็ รู้สึกว่าจะต้องใช้อันนี้เยอะด้วยเหมือนกัน เป็นสลามบอลไง แล้วก็น่าจะเป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กครับถ้าจำไม่ผิดที่มันใช้เยอะ ไหนละ อ่ะ สิบเก้าอันน่าน่าจะพอแล้วก็คราฟกัน เนี่ย คราฟกัน ต้องใช้ แท่นนี้หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง แล้วก็เป็น เราไม่ต้องคราฟเป็นกีหนึ่งละ เราคราฟเป็นอันนี้นะฮะ แล้วก็เป็น เอ่อ ไอ้เครื่องฟอสซิลมันไปไหนอะฟอสซิลเมนทัล เมนทัล จำได้ว่าต้องคราฟเป็นไอแผ่นไอแผ่นไอแผ่นสีฟ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จำได้ว่าต้องคราฟเป็นแผ่นสีฟ้า แผ่นสีฟ้า ผมลืมมาแล้วหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ว่ามันใช้อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอเปิดวิธีอันหนึ่งฟอสซิล ฟอสซิล อันหนึ่งครับผมขอเปิดวิธีอันหนึ่ง อ๋อต้องใช้น้ำกับกระจกนะ เรามีทรายอยู่เนี่ย นี่ไงโอ้โห อันนี้ต้องใช้น้ำปะ เราทำการคราฟถังก่อน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ได้ถังสามอันละ เราไปตักน้ำมา อืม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  เรียบร้อย เราใช้เป็นกระจกนะเราต้องเผา เจ็ดอัน แปดอันเก้าอันเก้าน่าจะพอ เราเรายังไม่เปิดเอาของอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเปิดเอา ต้น เอ่อ อี พี หน้านะ ตอนนี้คือ ใช่ครับของเยอะมากเลย ผมขอเก็บบอลไปก่อน เก็บแล้วนี้ก่อนแล้วนึง แล้วก็เราต้องใช้เป็น หินนะฮะ หิน หินแบบทั้งของมีไหมเนี่ย สงสัยไม่มีแล้ว ทุกคนมันนะ ผมมีวิธีว่ะ ผมรู้สึกว่าผมมีวิธีว่ะ ผมขอมาจุดนี้ก่อน ทางที่อะไรละทางที่สิบเอ็ด T E W A สิบเอ็ด โอเค ผมว่าผมมีวิธีว่ะ ฮะ ยังไง น่าจะพอแหละ น่าจะพอ ผมว่าน่าผมว่าน่าน่าจะพอปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคละสิกาเซลเราค่อยสร้างมัน คราวนี้เราก็ครับอ่า zygarde Mental กันก่อนนะครับ ต่อไป รู้สึกว่าต้องใช้ประมาณนี้ อ่ะ ผมซื้อละ แล้วก็ เผา จำได้ผมตักลาวามาอยู่ ไม่ใช้เป็นฐานดิแต่ไม่มีฐานอ่ะใช่ไหม มีอยู่มีอยู่เป็นฐานนี่แหละ ฐานปุ๊บ เผา เผาทรายเผาทราย เผาทรายรอสักครู่ ระหว่างรอเราไป อ่ะจับสีกาเซลตัวเมื่อกี้ดีกว่า อันนี้ เจ้าไม่รอดพ้นมือฉันหรอก มีโปเกบอลอยู่ครับตรงนี้ ไม่เอา นี่ก็มีโปเกบอล ปึ๊บ นี่ดีไหมไม่ดีเสร็จละ เอ๊ะ โอเค มันเริ่มแล้ว เห็นไหม ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะแบบ หิน เยอะ ลืมไปท่านี้ตีหินไม่เข้า ไม่ไง โอ้ยชีวิต ยังจะมีหน้ามาท้าสู้ อ่ะ ใช้กระจก พอหรือเปล่าไม่รู้ จำได้ว่าต้องทำแบบนี้ป่ะ ไม่ใช่เหรอนี่เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้ โอเคได้สิบหกอัน แล้วก็ใช้เป็น อย่างนี้ อย่างนี้ ปึ๊บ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  น้ำมาตรงกลางปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค จกใส่ตรงนี้ แล้วก็ใช้อะไร ขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง ผมก็ลืมว่ามันรู้ว่ามันใช้อะไร หาย หายครับ นี่นะ ก็ใช้เป็นไอ จอคอม จอคอมจอคอมจอคอม Obsidian redstone Obsidian กับ redstone Obsidian เหมือนจะมีอยู่นี่ไง Obsidian กับ redstone จอคอม จอคอมจอคอมจอคอม เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็น ไหนวะ อันนี้มันคราฟได้นี่ไง ได้มาแล้ว ก็อันเอาอันที่มันคราฟได้ เราขาดอะไรอะ อ๋อเราขาด emerald emerald นี่ไงอันนี้มันคราฟได้นี่ เรียบร้อยครับทุกคน แล้วก็คราฟเป็น หนึ่ง สอง ผมว่าไม่นาน แล้วก็ นี่ไง สกัดเมนทอล เราต้องมาเป็นของฉัน เดี๋ยวเราอ่า เอาไว้ตรงไหนดี ที่จะเจอ zygarde เป็น เป็นเอาเป็นเป็น ตรงนี้ไหมไม่ เรียบร้อยฮะ แต่อีกประมาณเก้าเซลล์เท่านั้น ใช้ไปเยอะพอสมควร แล้วก็ อืมเก็บละ ตามมา นี่มา ปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงอะผมขอจัดเดี๋ยวของนิดนึง ปั๊บ นี่ขนแกะออซิเดียน ใส่ไป แล้วก็ทาง เรดโตน เนี่ยอ่ะสลามบอลใส่นี่แล้วกัน บล็อกสลาม ถังก็เก็บใส่นี่ไว้ อืม ไม่อะไรไม่มีแล้วมั้ง ตอนนี้เมื่อกี้เราเอาของอะไรใส่กระบอกไหนพอแดงปะ นี่ เอากลับคืนมา นี่โมโม่มิวเราจะหมดแล้วนะฮะ เหลือสองอัน อืม ตอนนี้ของก็น่าจะมีประมาณนี้แหละไม่มีแล้ว งานพานี้ ขอจบคลิปในแบบตอนนี้สองนี้กัน มา ถ้าทุกคนนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย